ค่ะเพื่อนๆค่ะ สวัสดียามเช้านะคะนี่นะคะบรรยากาศ7 โมงกว่าๆนะคะนี่ <laughs> นี่ก็ปั่นเลาะมาคลิปหายหมดเลยนะคะทำไว้ ค่ะโอ้เวลาวันไหนเราไม่อยากออกนะเราก็แบบสะสมไว้ มันขึ้นว่าอะไรเต็มนะคะ ไปไล่ลบเมื่อคืนนี้ ลบยังไงก็ไม่รู้ไปเผลอไปกดอะไรลบทั้งหมดหายหมด <laughs> คลิปเคิร์ฟรูปภาพหายหมดเลยนะคะเพื่อนๆวันนี้ต้องเลาะนะ เลาะทำคลิปนะคะเพื่อนๆค่ะนี่นะก็เป็นเรื่องสวนไร่นานะคะ เป็นสวนนะคะสวนผสมเมื่อก่อนมันจะเป็นที่รกร้างเป็นพงหญ้าหมดเลยทีนี้แบบเนาะ เขาจะเก็บภาษีคนรวยอ่ะมีที่ดินแล้วแบบไม่ได้ทำอะไรเขาก็เลยเนี่ยมาขุดนะคะเนี่ยขุดเป็นทำเป็นคูน้ำรอบๆเพื่อที่จะมีน้ำใช้แบบ ในสวนด้วยเนาะก็นี่นะคะ ทำเหมือนปฏิรูปดีเหมือนกันนะคะไม่มีฝนก็สามารถสูบเอาน้ำนี้ขึ้นมาลดได้นะคะแปลงผัก มีก็ลงสวนกล้วยนะคะนี่นะคะก็เป็นธรรมชาติมีดงตาลอยู่ด้านหลังด้านข้างนู่นนะคะเพื่อนๆ ก็สวยงามเป็นตามธรรมชาติเนาะ ก็มีปั่นมาชอบตรงไหนก็หยุดเลาะถ่ายดูนะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs> เลาะนะคะเลาะสวนเลาะสวน โอเคนะคะโอ้ยมีปลาด้วยค่ะเพื่อนๆค่ะนี่นะปลากระโดดเมื่อกี้นี่ จ่อมเลยนะคะ ไปค่ะไปต่อนะคะ ไปต่อเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ตรงไหนสวยเมย์ก็แวะจ่อมถ่ายนะคะเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศหน้าสวน บ้านนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้เป็นวันเลาะชมสวนนะคะ <laughs> ธรรมชาติ มีปลาด้วยนะนี่ปลาผุดนะคะ ปลาผุดจำแจมจำแจมเลยนะคะ ไม่มีบัว นี่ก็เลาะชมธรรมชาตินะคะสวนชาวบ้านไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆค่ะ สวนไร่นานะคะก็แถวหมู่บ้านเมย์ก็ล้อมรอบไปด้วยไม่มีแม่น้ำก็เป็นสวนเป็นไร่เป็นนานะคะนี่ก็เขาก็ขุดยกร่องนะคะเพื่อนๆค่ะยกร่องเมื่อก่อนก็เป็นที่รกร้างหมดแล้วแถวนี้เนาะ ก็เดี๋ยวนี้เขาก็มาพัฒนาทำเป็นสวนยกร่องไว้เพราะว่าไม่อย่างนั้นเป็นที่ดินว่างเปล่าจะเสียภาษีเยอะนะคะ นะคะหลงกล้วยไว้ออกเครือแล้วนะคะ ก็แวะลายทางนะคะเพื่อนๆค่ะชมบรรยากาศธรรมชาติยามเช้ากับเมลายทางนะคะ <laughs> ไปกดไอ้ซูมนะคะซูมไม่เห็นชัดๆมีปลาผุดจุ้มแย้มย้ำแย้มด้วยนะ เอาล่องคูน้ำนะคะ ก็ทำน้ำไว้ใช้นะ เวลาไม่มีฝนก็สามารถสูบเอาน้ำจากคูขึ้นมาลด พืชผักได้เนาะ เสียงนกเสียงกาธรรมชาติยามเช้านะคะเพื่อนๆ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปชมสวนชม ธรรมชาติยามเช้ากับเมย์ด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณล่วงหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ บ้านก็ขุดร่องเตรียมทำสวนนะที่ลงไปแล้วก็ลงนะคะเพื่อนๆค่ะ ที่ยังไม่ลงก็นี่ก็เตรียมแล้วนะคะ ส่วนใหญ่นะคะชาวบ้านแถวนี้เขาจะยกเนี่ยนะ ยกเป็นร่องเป็นคูน้ำล้อมรอบนะคะเพื่อจะใช้น้ำเวลาหน้าแล้งนะคะ ปฏิรูปนะทำสวนเมื่อก่อนก็เป็นที่รกร้างนะคะย่านนี้มีแต่ป่าพงหญ้านะคะก็ ช่วงปีนะคะปีที่แล้วนี่แหละนะคะ ช่วงเปลี่ยนรัฐบาลนั่นแหละ แล้วก็มันจะเก็บภาษีแพงนะคะก็เป็นพื้นที่ของที่ดินคนรวยนะคะก็เลยจะมาทำเป็นสวนเป็นอะไรทิ้งไว้นะคะก็ดีกว่าปล่อยให้รกร้างนะคะเสียภาษีเยอะด้วย ก็ธรรมชาตินะคะบ้านๆสวนไร่นานะคะ ชมบรรยากาศนะคะบ้านริมคลองนะคะเพื่อนๆค่ะ น่าอยู่นะคะ ด้านข้างก็จะเป็นสวนนะคะเพื่อนๆค่ะ ธรรมชาติมีการแบบไอ้นี่น้ำนะคะ บำบัดน้ำเครื่อง มีเรือด้วย มีเรือพายด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ ซูมไว้นะคะ <laughs> ปั่นเลาะริมทางมาเลยนะคะ ชมธรรมชาตินะคะชมสวนวันนี้จะหนักไปทางสวนนะคะคลิปนี้จะเป็นสวน <laughs> ฟ้าใสมากๆวันนี้นะคะแดดร้อนทีเดียวเลยล่ะ <laughs> จ้ามากๆเลยแดดวันนี้นะคะ ก็ฝากติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ อาจจะเป็นคลิปผสมผสมนะคะเพราะว่าเมย์ ชอบตรงไหนเมย์ก็จอมถ่ายเป็นคลิปไว้นะคะแล้วก็เมย์มาประกอบเอา มาประกอบรวมนะคะ คลิปนี้อาจจะเป็นสวนนะคะจะเป็นสวนเป็นธรรมชาตินะคะเพื่อนๆค่ะ ฝากด้วยนะคะฝากติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ